โลกยุคดิจิทัล เป็นยุคของการเน้นการบริหารจัดการการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรม และความคิดสร้างสรรค์ในหลากหลายรูปแบบมาต่อยอดใช้ประโยชน์เพื่อเพิ่มศักยภาพการทำงานให้เป็นไปด้วยความสะดวก รวดเร็ว มีประสิทธิภาพ ทั้งในภาคการผลิต ภาคอุตสาหกรรม การค้า การลงทุน และการบริการ ปัจจุบันประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม โดยมีแนวนโยบายด้านดิจิทัลของรัฐบาลในการส่งเสริมการพัฒนาและการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลที่มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเพื่อให้เป็นประเทศเศรษฐกิจใหม่ ประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมากลายเป็นตัวเร่งและกระตุ้นให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลที่ส่งผลให้เกิดรูปแบบการประกอบธุรกิจและพฤติกรรมการดำรงชีวิตของประชาชนเปลี่ยนแปลงไปอาทิการปรับรูปแบบการทำงานจากที่บ้าน การดำเนินธุรกิจการค้าและการขายผ่านระบบออนไลน์ การพัฒนา digital banking ที่ส่งผลให้สามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น หรือแม้กระทั่ง Smart Payment ผ่าน คิว อาร์ Code ระบบชำระเงินรูปแบบใหม่ช่วยหลีกเลี่ยงการสัมผัสได้เป็นอย่างดี และมีแนวโน้มที่จะเป็นรูปแบบการเงินหลักในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนดังนั้นองค์กรภาครัฐและเอกชนเองจำเป็นต้องมีความพร้อมที่จะปรับตัวให้เท่าทันและก้าวล้ำด้วยเช่นกัน เพื่อยกระดับการดำเนินงานด้วยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางความคิดที่สร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ ส่งต่อสู่การให้บริการประชาชน สอดรับกับการวางรากฐานการพัฒนาประเทศในระยะยาว และความเป็น New Normal ได้อย่างเต็มที่ กระทรวงการคลังในฐานะหน่วยงานภาครัฐชั้นนำที่มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศได้ตระหนักถึงความสำคัญว่าเทคโนโลยีดิจิทัลมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบันและอนาคตมากเพียงใด จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการประกวดรางวัลเพชรวายุภักษ์อย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ แปด โดยโครงการนี้มีเป้าหมายสำคัญเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังได้แสดงออกด้านความคิดสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรมและต่อยอดแนวความคิดนั้นเพื่อพัฒนาองค์กรให้ทันสมัยและนำมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นสามารถให้บริการประชาชนจนเป็นที่พึงพอใจสูงสุดเพื่อก้าวไปสู่ประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ตามนโยบายของรัฐบาลได้อย่างเป็นรูปธรรมเช่นเดียวกันในครั้งนี้บุคลากรและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังกำลังทำหน้าที่สะท้อนพลังความคิดอันล้ำค่าความคิดสร้างสรรค์เชิงนวัตกรรมผ่านผลงานมากมายเผยแพร่สู่สังคมโครงการประกวดรางวัลเพชรวายุภักษ์ครั้งที่ แปด นี้มีผู้เข้าร่วมส่งผลงานประกวดรวมทั้งสิ้นกว่า หกสิบแปด ผลงานโดยแบ่งผลงานออกเป็นประเภทหน่วยงานระดับกรมหรือเทียบเท่าจำนวน สิบเจ็ด ผลงาน ประเภทหน่วยงานระดับสำนักกองหรือเทียบเท่าจำนวน สิบห้า ผลงาน และประเภทคณะบุคคลจำนวน สามสิบหก ผลงาน และในปีนี้ผู้เข้าร่วมส่งผลงานประกวดยังได้รับประสบการณ์การทำงานอย่างเข้มข้น และได้รับการบ่มเพาะความรู้ เชื่อมต่อแนวคิดที่สร้างสรรค์มากมาย ผ่านการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการ Innovation Bootcamp และกิจกรรมคลินิกให้คำปรึกษาในการเสนอส่งผลงานเข้าประกวด จนนำมาสู่การพิจารณาผลงานของคณะกรรมการกลั่นกรองผลงาน เพื่อให้ได้ผลงานอันโดดเด่น ผ่านเข้าสู่กระบวนการตัดสินผลงานที่ยอดเยี่ยมต่อไป สำหรับเกณฑ์ในการตัดสินเพื่อคัดเลือกผลงานอันทรงคุณค่า ทุกผลงานที่ได้รับการคัดสรรและได้รับรางวัล จะต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และนำไปต่อยอดได้ สอดคล้องกับเป้าหมายหรือแนวโน้มระดับประเทศหรือระดับสากล เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ประสิทธิผล คุณค่าการให้บริการ สามารถตอบสนองความต้องการขององค์กรและประชาชน มีความคุ้มค่าในการลงทุน และสามารถสร้างผลกระทบในวงกว้าง สร้างการมีส่วนร่วม และปรับใช้กับหน่วยงานอื่นได้ ซึ่งทั้ง หกสิบแปด ผลงานจะผ่านการพิจารณาคัดเลือก และเข้าสู่การตัดสิน จากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ ผู้มีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในการตัดสินผลงานด้านนวัตกรรมอย่างมากมาย อันประกอบด้วย คณะกรรมการกลั่นกรองผลการประกวดรางวัลเพชรวายุภักษ์ครั้งที่ แปด แบ่งออกเป็น สอง คณะ คณะที่ หนึ่ง ประเภทหน่วยงานระดับสำนัก กองหรือเทียบเท่า พลโทเฉลิมชนดวงกลาง ประธานกรรมการ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชนีกุลยานนท์ กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนิสาช่อแก้ว กรรมการ ดอกเตอร์อรรถวิทย์เตชะวิบูลย์วงศ์ กรรมการ นายปริวัติวงศ์สำราญ กรรมการ คณะที่สอง ประเภทคณะบุคคล รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แก้วตาโรหิตรัตนะ ประธานกรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์การดีเลียวไพโรจน์ กรรมการ ดอกเตอร์ชินาวุฒิชินะประยูร กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เอกภัทรธนกุล กรรมการ นางสาวมนทินียงวิกุล กรรมการ และคณะกรรมการตัดสินการประกวดรางวัลเพชรวายุภักษ์ครั้งที่ แปด ประกอบด้วย นายสุวิทย์โรจนวานิช ประธานกรรมการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรพัฒน์โตธนเกษม กรรมการ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัมพรธำรงลักษณ์ กรรมการ รองศาสตราจารย์สุมาลีอุณหนันท์ กรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญชัยโสวรรณวณิชกุล กรรมการ และวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ความสำเร็จของการจัดการประกวดรางวัลเพชรวายุภักษ์ครั้งที่ แปด และยังเน้นย้ำให้เห็นว่ากระทรวงการคลังยังคงมุ่งมั่นสานต่อพันธกิจอันยิ่งใหญ่ที่จะเดินหน้าเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม รวมถึงพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะพร้อมเข้าสู่ยุคดิจิทัล เพื่อเป้าหมายสำคัญ คือการสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับประเทศ และเป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เจริญก้าวหน้าและเติบโตอย่างยั่งยืน